อะไรนะคะ วันนี้เป็นผู้เข้าชิงค่ะ Celebrity of the Year
รางวัลเป็นยังไงคะ เป็นรางวัล
ไม่ได้ยินเลย
เป็นรางวัลยังไงคะ
ก็เป็นแบบเหมือน Celebrity ที่ทำคอนเทนต์ใน TikTok ปีนี้อะค่ะ ประมาณนี้
ปีนี้ก็หันมาเล่นโซเชียลมากขึ้น
จริงๆ เรียกว่ามาเล่น TikTok มากขึ้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนผมไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นดาว TikTok อีกคนหนึ่งเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นดาว TikTok อีกคน
โอ้ยสาธุขอให้เรียกว่าดาว TikTok ก็ได้ค่ะ
อ่า คุณโมขออนุญาตถามถึงที่ไปออกรายการแฉนิดนึงถึงแล้วกับประเด็นหน้าของเราที่อยู่นิ่งๆคนก็หาว่าเริ่ม
ค่ะ
ดาวเหวี่ยง
เหวี่ยง
อ๋อก็พูดไปหมดแล้วอะ
เออ เออ
ก็หน้ามันเป็นอย่างนี้ก็พยายามจะยิ้มมากขึ้นค่ะ
เออจะเห็นถึงท่านในรายการบอกว่าจริงๆเราก็มีการแบบอยากจะพยายามเปลี่ยนในการแบบลองยิ้ม
ซ้อมยิ้มใช่ไหม
ซ้อมยิ้ม
คือลองแล้ว แล้วก็ลองทำในที่สาธารณะ แต่มันรู้สึกว่ามันแปลกมาก
เออ
แบบ
เออ
เนี่ยเออ
มันรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองไหมพี่โม
เออ
ไม่นะคะ เพราะโมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้โลกเปิดกว้างแล้วอะคือเหมือน คนเข้าใจว่า คนเรามี character ที่หลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เหมือนย้อนกลับไปในตอนที่เราแบบอยากจะเปลี่ยนในการที่แบบจะลองฝึกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยทำไมตอนนั้นถึงเราแบบต้องเปลี่ยนเออ
อยากทำ โมรู้สึกว่าโอเค ถ้ามีคนแบบเตือนอ่ะเรียกว่าเตือนแล้วกันว่า เอ๊ะ ถ้ายิ้มแย้มมากกว่านี้อาจจะดูน่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยโมก็เลยลองเอ๊ะลองดูว่ามันอาจจะดีขึ้นแต่สุดท้ายโมว่าอะไรที่มันฝืนธรรมชาติเกินไปอ่ะ มันทำได้ไม่นาน
อืม
มันเพราะฉะนั้นโมว่าเราเป็นตัวของตัวเองที่เป็นแบบนี้แล้วก็แค่ ได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยิน
ก็ อยู่เท่าที่เราสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่แบบ มีมารยาทเราก็ทำแต่ว่าอันไหนที่เราแบบนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยเราอย่าไปฝืนตัวเองเลย
อืม
จริงๆหรือมันเป็นเพราะว่าแบบโมชอบระบายในแบบ TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบรถติด ปัญหา
จริงๆมาว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการระบายใน TikTok เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าเหวี่ยงถูกไหมคะแต่ว่ามันก็คนละเรื่องกับที่ระบายอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเรา เหมือนแบบว่าเราพูดไปอะไรอย่างเงี้ยพอในคลิปแบบ
จริงจริงๆคือโมอ่ะกะว่าขำเพราะว่าเหมือนเราก็พูด fact จริงๆว่าเออรถมันติดนะมันกินพลังงานชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็แบบก็เข้าใจ
ก็มีทั้งคนที่เข้าใจนะคะ แต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์อะไรที่ แปลกมากแล้วอะค่ะเหมือนคนที่ตามเราเขาชอบเราที่เราเป็นเราประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่า
แสดงว่าโมก็อ่านคอมเมนต์ตลอดใช่ไหม
อ่านบ้างค่ะ แต่บางทีมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้เราโดนมันหนักขนาดไหนพี่โมเรื่องนี้
เรื่อง ตั้งแต่ย้อนไปเลยตอนนู้นเนาะที่เรื่องแบบดราม่าตอนโควิดอะไรอย่างเงี้ย ก็หนักมากนะ ก็คนก็ด่าเป็นหมื่นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ DM แบบเป็นพันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ
คำด่าล้วนแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบเป็นเราทุกวันนี้เราก็ข้ามผ่านมันมาได้อะ
มี
เราเข้มแข็งยังไงอะที่แบบแน่นอนว่าแต่ละคนพอเจอแรกๆเนาะมันอาจจะแบบเสียแบบ เสีย
โมว่าโมมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่ดี
เออ
ที่คน support โมแบบน่ารักอะค่ะ
อืม
ทำให้เราผ่านมาได้
เออแล้ว
แต่โมก็
มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากเล่นโซเชียลไปเลยไหมตอนนั้นน่ะเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะเกิน
ก็ไม่เล่นไปเลยเพราะว่าไม่งั้น เราต้อง save สุขภาพจิตตัวเองอะค่ะประมาณนี้ค่ะ
เออ อืมแต่ณตอนนี้ก็คือพอได้เป็นเราแล้วสังคม social เข้าใจก็คือ happy
คือจริงๆอะที่เห็นใน TikTok อะเป็นมานานแล้วแต่แค่ไม่ได้มานั่งถ่าย
เออ
ก็คือพูดจากับเพื่อนวันเหมือนเล่ามีอะไรก็อยากแชร์เล่าอะไรให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็คือเล่าอย่างเงี้ยมานานแล้วแค่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้แชร์เท่านั้นเองค่ะ
ที่กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกยังไงกับการว่ามีคนไม่ชอบ character แบบนี้ในสมัยนี้ จากแบบตอนูที่เราแต่ง
พ ดยากอะว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรมันอยู่ที่รสนิยมของแต่ละคนนะคะ
อืม
อย่างทุกวันนี้ทุกคนยอมรับเรามากขึ้นแล้วเรารู้สึกแบบ มันเป็นกลมกล่อมขึ้นไหมสบายใจ
จะเรียกว่ายอมรับไหมมันก็ฟันธงไม่ได้อะเพราะว่าบางที
อืม
คนเราก็เอาใจยากเหลือเกิน
เออ
ค่ะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าทำอะไรที่เราสบายใจที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นไปละกันประมาณเนี้ยค่ะ
อยากถามเรื่องหัวใจค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีแบบใครมาช่วยดูแลหรือยังนะ
ก็เรื่อยๆค่ะโมไม่ได้แบบโมอยู่ในวัยที่คนถามโมเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเป็นคำถามแรกก่อนคำว่าสบายดีไหมอีกอะค่ะ
เออ อา
แต่ว่าโมรู้สึกว่าโมไม่ได้เร่งรีบอะไรโมมีความสุขกับปัจจุบันของโมอยู่อะค่ะ
จริงๆเรามีปักธงไว้ไหมต้องแบบอายุเท่าไรหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆมันก็มีแหละว่าแบบอุ๊ยเราจะต้องแต่งงานมีลูกอายุเท่านั้นแต่ตอนนี้คือมันทะลุไปหมดแล้วอะมันทะลุไปแบบที่
เออ
ก็อยู่แบบมีความสุขแล้วกันปัจจุบันก็มีความสุขดีค่ะความคิดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามอายุอะค่ะ
เออแล้วอย่างผลงานล่ะครับพี่โมช่วงนี้
เดี๋ยวโมจะมีซีรีส์ on นะคะน่าจะ ปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้าค่ะทางช่องโมโนค่ะ
อืม แล้วก็คือได้ชมปลายปี
ได้ชมแน่นอนน่าจะไม่แน่ใจเรื่องเวลาเลยอะค่ะเดี๋ยวก็ยังไงก็จะอัปเดตอีกทีค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ